หลังจากกำจัดวัชพืชแล้วก็จะเป็นการให้น้ำนะคะ แปลงนี้เราจะให้น้ำโดยการสูบ น้ำด้วยเครื่อง คูโบต้านะคะ ปล่อยน้ำเข้าแปลง หลังจากนั้นก็จะใส่ปุ๋ย เดี๋ยวมาดูแปลงที่ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ หลังจากกำจัดวัชพืชแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่า แล้วก็จะให้ปุ๋ยยูเรีย อัตรา 10 กิโลกรัมต่อไร่อยู่นะคะ นี่คือกำจัดวัชพืชเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ให้น้ำ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยได้ประมาณ 3 วันอาจจะยังดูไม่สวยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้ว มาดูมันจะยังไม่เสมอนะคะ ในส่วนที่กำจัดวัชพืชออก คงจะต้องมีการ ปลูกซ่อมแซม แต่ว่า แปลงนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแพงโกล่าประมาณ 70% นะคะ ให้น้ำแล้วตอบสนองต่อน้ำเร็วมาก นี่ ให้น้ำวันนี้วันที่ 3 นะคะ หญ้าก็เขียวแล้ว แพงโกล่าสวยมากค่ะ มุมนี้ก็เป็นแพงโกล่าทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะที่สาเหตุที่เราไม่ได้ปลูกใหม่เรา ยอมที่จะเสียแรงงานในการ ขุดแยกวัชพืช เพราะว่าถ้าปลูกใหม่แล้ววัชพืชยังคงมีอยู่ในแปลง แล้วหญ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้า ดอกเลากับหญ้าฮิวมินิโคล่านะคะ การขุดแยกนั้นสามารถกำจัดได้ง่ายไม่เหมือน หญ้าหวายซึ่งจะมีลักษณะเป็นหัวเป็นเง่า สมมติว่าเราขุดแล้ว ถอนขึ้นมาไม่หมด ก็จะกระจายตัวได้เร็วอีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการขุดแยก วัชพืชนะคะที่นี่เยอะก็คือหญ้าดอกเลากับหญ้าฮิวมินิโคล่า จริงๆแล้ว หลังจากปลูกครั้งแรกแล้วเนี่ยหญ้าแพงโกล่าจะสวยมากนะคะ แต่ว่าหลังจากผ่านฤดูฝนไป วัชพืชก็คือหญ้าดอกเลากับฮิวมินิโคล่าเนี่ยค่ะจะมีการแข่งขันกับหญ้าแพงโกล่าสูงมาก หลังจากที่ส่งดินไปวิเคราะห์แล้วปรากฏว่าสภาพดินตรงนี้เป็น ดินเค็ม มีความเค็มนะคะ แล้วก็มีความเป็นกรดอยู่ประมาณ 4.7 ค่ะ ทีมนักวิชาการของสถานีก็พยายามที่จะแก้ปัญหาดินเค็มนี้ อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องใช้วิธีการนี้ต่อไปก่อน เมื่อปีที่แล้วแปลงนี้ใช้ ปูนขาวอัตรา 70 กิโลกรัมต่อไร่ ตามผลวิเคราะห์ดินที่ทางกลุ่มวิเคราะห์ได้แนะนำนะคะ ว่าจะต้อง ใส่ปูนขาวอยู่ประมาณ 370 กิโลกรัมต่อไร่ โดยรวมแล้ว ก็หลังจากปรับปรุงดินแล้วก็ดูดีนะคะ หญ้าแพงโกล่าก็สามารถเจริญเติบโตได้เยอะ ในการปรับปรุงดินนั้นจะยังไม่เห็นผลใน ปีแรกปีที่2นะคะ จะต้องใช้เวลาสักนิดนึง ค่ะ เราก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ อีกไม่นานตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ แพงโกล่าที่ตะการตามากค่ะ